หมายถึงยังไงนะครับ
ตอนนี้งานก็ค่อนข้างเยอะการเรียนเรามีการวางแผนไหมคะ
การเรียน
ก็จริงๆมีครับหมายถึงว่าการเรียน
ของตัวเองเลยค่ะใช่
แบบรวมๆใช่ไหมครับก็มีอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าช่วงประมาณ3-4ปีที่ผ่านมาเราก็เรียนมหาลัยอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่ามันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าพอเราเรียนจบปุ๊บเราอยากจะออกมาโฟกัสงานเต็มที่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราได้ทำตามแบบนั้นแต่หมายถึงว่าเราก็มี plan ที่ อีกสักพักหนึ่งเราก็คิดว่าอยากจะเรียนเพิ่มเหมือนกันครับ
ค่ะในช่วงเวลาที่เรียนจบมานี่มี passion เปลี่ยนไปไหมคะแบบว่าสนใจเรื่องอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็มันหลักๆมันไม่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าเรา concentrate กับสิ่งนั้นมากขึ้นเรา deep กับมันมากขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยเรามีเวลาโฟกัสมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าทุกอย่าง
ค่ะ อะไรที่เราสนใจอยู่ตอนนี้คะบิวกิ้น
ก็จริงๆช่วงนี้ถ้าเยอะสุดน่าจะเป็นเรื่องเพลงแหละครับเพราะว่า เราก็อย่างที่บอกคือผมทำ EP อยู่อะไรเงี้ยครับเราก็เหมือนกับว่ารายละเอียดของแต่ละเพลงการเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพอเราเป็นนักแสดงด้วยมันเหมือนกับว่าเราชอบการเล่าเรื่องที่มันลึกลงไปถึงความรู้สึกอะไรเงี้ยครับเราเลยรู้สึกว่าการเรียงเรื่องเรียงเพลงหรืออะไรต่างๆ ก็คิดกันหลายตลบเหมือนกันนะครับ
ค่ะแสดงว่าเราจะเปลี่ยนแนวเป็นแบบว่าเรียนเบื้องหลังทำเพลงอะไรแบบนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
ก็จริงๆยังไม่ได้อินถึงขั้นว่าทำเพลงให้คนอื่นอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราแค่รู้สึกว่างานของเราในฐานะศิลปินอะไรเงี้ยเราอยากจะลงไป involve มันให้ได้มากที่สุดลงไปทำเองให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ว่ามันจะได้มีความเป็นตัวตนเราอยู่ในนั้นมากที่สุดอะไรงี้มากกว่า
ทำเรื่องการตลาดล่ะคะที่บอกว่าเราจะต่อโทเรื่องการตลาดที่เมืองนอกอะไรเงี้ยยังมีอยู่ไหมคะ
ก็จริงๆจริงๆอาจจะเป็น marketing หรืออาจจะไม่เป็น marketing แต่ว่าหมายความว่า plan ในการจะไปเรียนต่ออะไรเงี้ยก็มีคิดอยู่อะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่ามันก็อาจจะอยู่ในวงของ business นี่แหละครับแต่ว่าอาจจะไปอยู่ที่ขาไหนที่เราอินณตอนนั้นมากกว่าอะไร
ในปีไหนช่วงระยะอายุเท่าไหร่ของเราจะไปเรียนต่อ
ก็คิดว่ายังอาจจะยังไม่ได้เร็วเร็วๆนี้ขนาดนั้นเลยครับอย่างน้อยก็ผมคิดว่าอาจจะต้องมีปี2ปีอะไรเงี้ยครับ
ไปออสเตรเลียมาแล้ว passion เปลี่ยนบ้างไหมคะไปเห็นมุมมองหลายๆมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับชีวิต
ก็เหมือนเราหลักๆผมว่าเราได้ energy มากกว่าเนี่ยเรารู้สึกว่าการที่เราได้ไปพักผ่อนเราเหมือนเราได้ไป แบบ ไปอยู่ในที่ที่เราไม่เคยไปได้ไปรับบรรยากาศใหม่ๆไปอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มันก็สนุกแล้วเราก็ได้ไปเห็นอะไรต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเออไปใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็สนุกดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
ไปไหนมาบ้างอะลูก
กับทริปนี้ plan ไว้นานไหมครับ
อะไรนะครับ
ทริปนี้ plan ไว้นานหรือยังครับ
ก็จริงๆประมาณ คิวเนี้ยล็อกไว้ประมาณเกือบปีแล้วหมายถึงว่า
คือล็อกไว้แล้วหมด
ล็อกไว้ตั้งแต่หมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยให้ผู้จัดการล็อกไว้นานแล้วเลยครับแล้วก็แต่ว่าถ้าจองทริปจริงๆก็ประมาณต้นปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าไปชาร์จแบตเนาะรอบนี้
ชาร์จแบตครับ
ไปเจอแฟนคลับที่นู่นเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะมากครับเยอะเยอะมากเยอะจนตกใจเลยครับ
ค่ะ เออหลายคลิปออกมาคือเป็นแฟนคลับถ่ายรูปเลยอะค่ะ
ใช่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วมีอันหนึ่งคือแบบว่าติด Chanel หรืออะไรสักอย่างที่เราซื้อด้วยแฟนก็เลยโยงว่าไปพีพีหรือเปล่าที่เห็นหิ้วมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่มีครับรองเท้าครับใส่มา
ระหว่างที่ไปเที่ยวเนาะทางเมือง
ครับใช่
เออ
ไทยก็ร้อนเหลือเกินอากาศช่วงนั้นเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ
เป็นไง
ได้ทราบข่าวไหม
อะไรนะครับ
ได้ทราบข่าวไหมดราม่าดราม่าที่บ้านเรา
ได้ทราบข่าวไหมครับ เราไปเที่ยวแต่
ครับ
ตอนนั้น
ดรา
ใช่
ที่เราไปเที่ยว
ม่าร้อนค่ะ
ก็คน บอกมาเยอะเหมือนกันเลยเราก็เลย
เออ
ปกติไม่ค่อยเล่น Twitter อะไรเงี้ยก็มีไปตามดูบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ตกใจไหมคะเดือดเลยค่ะ
Fail ไหมคะช่วงนั้นไปเที่ยวอยู่ดีๆก็มี drama เกิดขึ้น
ก็จริงๆเหมือนเรายังงงๆมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเหมือนกับว่าเรายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนื้อหาของเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับว่าเพิ่งจะไปตามอ่านอะไรเงี้ยพอตามอ่านแล้วก็
ค่ะ
ถามว่า fail ไหมผมว่า เอาจริงๆก็นิดนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอเราได้คุยกับคนหลายๆคนอะไรเงี้ย ได้กำลังใจจากหลายฝั่งเราก็รู้สึกว่าเราก็เออเราก็ ฟื้นฟูตัวเองได้ในแบบเวลาแป๊บเดียวไม่ได้แบบข้ามวันแบบติดใจขนาดนั้นอะไรเงี้ย
รู้สึกยังไงกับดราม่าครั้งนี้คะ
ก็ รู้สึกยังไงเหรอผมรู้สึกว่า เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เห็น มุมมองหรือนิยามของคำว่าศิลปินแบบนั้นมั้งครับหมายถึงสำหรับผมผมรู้สึกว่าเหมือนคำว่าศิลปินเราในฐานะศิลปินเราสื่อสารงานศิลปะมันไม่ ได้ถูกจำกัดด้วยอะไรอะไรเงี้ยหมายถึงว่าการพูดการทำอะไรหรือว่าทุกๆอย่างหรือแม้กระทั่งการที่ผมทำธุรกิจอะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งที่เราเอาตัวตนของเราลงไปใส่ในนั้นเอาวิธีการเอา
ค่ะ
attitude ของเราไปอยู่ในนั้นแล้วเราก็ treat มันว่ามันเป็นงานศิลปะที่มีความเป็นตัวตนของเราอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอะไรทุกๆอย่างแค่เราตื่นขึ้นมาวิธีการใช้ชีวิตการที่เราจะเลือกกินข้าว วิธีการใช้ชีวิตทุกอย่างผมว่ามันก็เป็นศิลปะของตัวเราเองหมดอยู่แล้ว
ที่ได้อ่านคิดว่ามันแรงไปไหม
ทาง
ก็ ก็แรงบางอันอะไรเงี้ย
ค่ะจากทางนู้นว่าเราแบบมองเราไม่ใช่ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำนี้แบบเป็นยังไงคะ
อืม ก็ ผมว่าผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วหมายความว่าเราอาจจะมองไม่เหมือนกันในนิยามของคำว่าศิลปินอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
ค่ะจนกดผุดเป็นแฮชแท็ก
แต่พี่พีเขาเป็นห่วงสภาพจิตใจเรามากเลยนะตอนที่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับจริงๆผมก็ค่อนข้าง เป็นห่วงพีพีเหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่าหมายถึงว่าหลายๆคนก็น่า จะคุยกันเพราะเหมือนว่าเราก็จะมีกลุ่มที่เหมือนกับว่าแบบมีหลายๆคนในทีมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนเกิดเรื่องเราได้คุย
เราได้เห็นสัมภาษณ์เราได้เห็นเขาสัมภาษณ์ไหมอ่ะ
ได้เห็นพีพีสัมภาษณ์ไหม
ได้เห็นเขาสัมภาษณ์ไหม
เออเขา
สัมภาษณ์ไหม
เห็นเห็นครับ
ร้องไห้ด้วยอ่ะ
เออเขาน้ำตาคลอเลย
เห็นครับ ครับ
เขาเป็นห่วงทีมเพลงเป็นห่วงบิว
ใช่
เออเป็นของบิวกิ้นด้วย
กิ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าเรารู้จักเขาอยู่แล้วหมายถึงว่าพีพีเขาจะเป็นคนที่แคร์คนรอบๆตัวเขามากคนที่แบบอยู่ในวงในใกล้ๆเขาแบบ ทุกคนในทีมผู้จัดการหรือแม้กระทั่งตัวผมเองอะไรเงี้ยเราจะสัมผัสได้ว่า ตัวเขาอะเป็นคนที่แคร์คนรอบตัวมากๆแล้วก็ ผมคิดว่าเขาอาจจะรู้สึกแหละว่าเป็นห่วงคนรอบตัวของเขาด้วยที่เป็นประเด็นใหญ่ของเขาอะ
ในช่วง drama เราคุยอะไรกันไหมคะแบบว่าให้กำลังใจกันยังไงคะ
ก็จริงๆไม่ได้คุยกันโดยตรงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีในคุยกันในทีมหรือว่าในกลุ่มที่มันมีหลายๆคนอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนกับว่า ก็จะมีคนคอยอัปเดตมาให้ฟังว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันมีความคิดเห็นจากคนอื่นๆยังไงบ้างหรือว่า เหตุการณ์มันไปถึงไหนแล้วอะไรงี้มั้ง
แฟนคลับเองก็เกิดแฮชแท็กขึ้นมาว่าภูมิใจ
อืม เออ
ภูมิใจในความเป็นศิลปิน
ในตัวศิลปินบิวกิ้นพุฒิพงศ์เนี่ยค่ะ
เออรู้สึกไงบ้างแฟนคลับ
ก็ดีใจครับดีใจผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าอย่างที่บอกคือตัวตนของเราอะมันคือ มันก็คือความเป็นศิลปินของเราแหละในการที่เราทำทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเราดีใจที่ งานศิลปะหรือตัวตนของเรามันมีคนที่ให้คุณค่าเราอยู่
ค่ะจากที่เขาออกมาขอโทษเราได้เห็นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ คือเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนนั้นอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราอาจจะมีเสีย รู้สึกนิดหนึ่งแต่หมายถึงว่าพอเราได้คุยกับหลายๆคนเราก็โอเคขึ้นแต่ว่าพอเราได้เห็นเขาออกมาพูดเราก็รู้สึกว่า ก็เริ่มเห็นใจเขาเหมือนกัน
ทำให้ Summer Sonic นี่กดดันขึ้นไหมคะพอแบบมันเกิดขึ้น
เริ่มเห็นใจเขา ก็ค่อนข้างผมว่ามันสองมุมอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามุมหนึ่งเราได้เห็นความคิดเห็นแบบนั้นแต่หมายถึงว่าในอีกมุมหนึ่งคือจากรอบๆตัวของเราหรือว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็ได้อีกกำลังใจที่
ค่ะ อืม
support ทำให้เราแบบเฮ้ยมีใจอยากจะ ไปทำงานนี้ให้ออกมาดีที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ เครียดไหมครับคนคาดหวังมากเลยกับโชว์ครั้งนี้
อืมคาด
ก็จริงๆก็กดดันเหมือนกันนะหมายถึงว่าทุกทุกทุกครั้งอะไรเงี้ยทุกครั้งที่แบบได้มีโอกาสใหม่ๆสำหรับตัวเองแล้วพอเป็นโอกาสที่ใหญ่อะไรเงี้ยก็รู้สึกกดดันมากเหมือนกันครับแต่ว่า
จริงๆ
ทำให้เต็มที่แล้วก็หมายถึงว่าพี่ๆทุกคนก็คอย support แล้วให้กำลังใจตลอดอะไรเงี้ยรวมถึงพีพีด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆเราอยากจะฟ้องแบบว่าทางนู้นบ้างไหมคะแบบข้อหา
ตอนนี้เริ่มเตรียมหรือยัง
อะไรนะครับ
ฟ้องข้อหาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คง
ใช่ค่ะ
คงไม่ได้ฟ้องอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่ามันเขา ก็แชร์ attitude ของเขาอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีการคิดของเขาหมายความว่าใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนอะไรเงี้ยอย่างผมอาจจะไม่
ค่ะ
ได้คิดเหมือนเขาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า
อะ
แต่ว่าเขาไม่ได้พาดพิงหรือว่าแบบ อ่า ทำให้เราแบบเสียหายในเชิงปฏิบัติหรืออะไรขนาดนั้น
Summer Sonic นี่พร้อมยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็เตรียมความพร้อมอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ก็จริงๆวางโชว์เสร็จแล้ววางโชว์เสร็จแล้วแล้วก็กำลัง set up อะไรทุกอย่างมันก็จะมีรายละเอียดมากๆพอวันนี้ที่เราออกมาเปิดบริษัททำเองมันเหมือนกับว่างานเนี้ยเรารับเข้ามาทำเองกับทีมอะไรเงี้ยเราก็ โอ้โฮรายละเอียดมันเยอะมากไม่ว่าใช่วง
ยาก
backup direction การทำดนตรีหรือว่าเพลงที่เราจะเลือกไปร้องที่นู่นหรือว่ากราฟิกหรือว่า blocking อะไรต่างๆทุกอย่างมัน detail ไปหมดอะไรเงี้ยว่าเราจะสื่อสารอะไรกับโชว์นี้อะไรเงี้ย
ไป ไปงานใหญ่ในขณะที่เราแบบเป็นค่ายของเราเองเลยมันยากไหมคะบิวกิ้น
ค่อนข้างยากครับค่อนข้างยากเพราะว่ามันเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากในการทำโชว์หรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ ค่อยๆเรียนรู้เราก็ค่อยๆค่อยๆไปชวนคนนั้นคนนี้มาช่วยเราทำในแต่ละมุมที่เราอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรเงี้ย
เซอร์ไพรส์ขนาดไหนคะมีเพลงไทยต่างชาติยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่า อาจจะเป็นเพลงไทยแหละครับเพราะว่าหมายถึงว่าพอเราเป็นศิลปินไทยแล้วก็หมายถึงว่าเรา ก็รู้สึกว่าเราเป็นศิลปินไทยแล้วเรามีโอกาสได้ไปอยู่ตรงนั้นเราก็อยากจะถ่ายทอดความเป็นตัวเราสังคมของเราวัฒนธรรมเรามากกว่าอะไรเงี้ย
เออ
พูดถึงเรื่องวิตามินค่ะวิตามินค่ะ
อะธุรกิจบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างธุรกิจตอนนี
โอ้โฮ
้ เออโปรโมทเลยค่ะ
ก็โอเคโอเคครับช่วงนี้ก็เรื่อยๆหมายความว่าตั้งแต่ต้นปีออก product ใหม่ก็
ได้ค่ะ
เรื่อยๆมาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าปีนี้เราก็มี plan
ทำอะไรยังไง
อีกหลายๆอย่างที่ใกล้ๆจะออกมาแล้วอีกหลายๆตัวเลยที่ผมคิดว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะเห็นอะไรหลายๆอย่างรวมถึงการไป collab กับ organization อื่นๆอะไรเงี้ยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีอะไรหลายอย่างให้ตื่นเต้น
ชื่อแบรนด์อะไรนะคะชื่อแบรนด์อะไรนะคะ
Vital ครับผม
อ๋อ
ตอนนี้ก็มีอยู่สองตัวแล้วในท้องตลาด
มีสองตัวแล้ว
มีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้างคะ
จะมีตัวอื่นออกมาอีกไหม
มีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างคะเออ
มี B Passage กับ Immutime ครับผมใช่ก็เป็นอาหารเสริมสมองกับอาหารเสริม
เออ
อ๋อค่ะค่ะ
เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอะไรอย่างงี้ก็
อ่า
นี่เราแข็งแรงมากเรา
อ๋
อ่า
เออ
ภูมิคุ้มกันที่ดีครับ
อ
แล้วจะมีตัวอื่นออกมาอีกไหมบิวกิ้นแพลนอ่ะ
ติดตามได้ไงคะติดตามยังไงได้บ้าง
ก็ตอนนี้เรามีโซเชียลมีเดียครับผมของ
เออ
Vital Thailand นะครับ
อ่า
ทุกๆช่องทางเลยแล้วก็ตอนนี้มีขายใน Lazada ด้วยครับ
อ่ะคำนิดนึงค่ะล่าสุดพีพีลงอ่างค่ะยังไงคะ
อ๋อ
ลงอ่างค่ะเพลงล่าสุด
เอาไว้ถามพรุ่งนี้ค่ะ
เออ
เอาไว้ถามพรุ่งนี้
นิดนึง
ไม่ถามพวกนี้
พร้อม
นอกสายตาเหรอนอกสายตาเหรอ
นิดนึงนิดนึง เออตกใจไหม
ถามความรู้สึกเราคนเดียวก่อน
ไม่ตกใจเพราะเราวันนั้นเราก็อุ๊ย
อ่า
เอาไว้อะไร
เราเห็นเรารู้เรื่องราวว่าหมายถึงว่ามันจะมีเพลงอะไรบ้างแล้วก็ มีเพลงอะไรบ้างแล้วเขาจะถ่ายยังไงบ้างคือเราจะมีกลุ่มที่เราจะรู้อยู่ว่า
จะเก็บไว้พรุ่งนี้
ใครอัปเดตใช่ไหม
ใช่จริงๆเหมือน เราสองคนก็มีทีมงานที่ เป็นทีมงานเดียวกันนะครับ
เป็นกลุ่มหลังบ้าน
เรื่องการเนี่ยพอรู้
เป็นทีมงานเดียวกันทั้งหมดเลยครับ
ตกลงเราเป็นคนนอกสายตาเขาหรือเปล่าเราถึงต้องลองเพลงนี้อะค่ะ
อะไรนะฮะ อันนี้ก็ต้องไปถามเขานะครับว่านอกสายตาหรือเปล่า
มาถามพรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้
อ่ะพรุ่งนี้ไปถามต่อนะคะ
โอเคนะคะทุกคนโอเคค่ะ
โอเค
โอเคอินเสิร์ตเลยค่ะ
ขอบคุณ ครับ ครับ
ฝากวิทอลด้วยนะคะ
เข้าค่ะ
ตอนวิทอลห้ามตัดนะคะ
เข้าค่ะ
ตัวนะคะกี่ตัวนะคะ